ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหา
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหา
ของประเทศไทยและประชาชน
ของประเทศไทยและประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่น
และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่น
ในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
ในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
ตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป
ตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้าพระพุทธเจ้าผู้ฝึกอบรม
ข้าพระพุทธเจ้าผู้ฝึกอบรม
โครงการฝึกอบรมหลักสูตร
โครงการฝึกอบรมหลักสูตร
นักวิชาการสาธารณสุขรุ่นที่ 17 กลุ่ม 1
นักวิชาการสาธารณสุขรุ่นที่ 17 กลุ่ม 1